ขอแสดงความยินดีกับเจราวด้วยนะครับ กับลูกชายคนใหม่เจราวจูเนียร์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ต่อให้พี่มีลูกคนที่สองหรือสามพี่ก็ไม่มีวันทำได้ Enforce สิบ Conqueror เก้าใน rank Master เริ่มจากตำรวจ Enforce สิบ item ไม่เลวมันเป็นของฉันให้หมด มีผู้เล่นแค่ ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟเท่านั้นที่ทำได้ ตอนนี้เราก็ Enforce แปด แล้วนะครับทุกคนขาดอีกแค่ สอง ตัวเท่านั้น อันนี้ผมเล่นอยู่นอกสถานที่นอกบ้านนะครับ เลยอัดจอไว้เผื่อลุ้นทำได้ และมันทำได้จริงไปดูกันครับว่ากายหงิดทำอย่างไรใน rank Master เพราะงั้นคลิปนี้ก็เลยจะเป็นการมาพากย์ทีหลังนะครับคุณผู้ชม ถ้าสังเกตนะครับตอนนี้เรามี Emblem Enforce สาม อันแล้ว อยู่ที่ Jayce Ambessa แล้วก็ Mordekaiser สิบ Enforce มันเวอร์จริงอยากให้เห็นครับผม และตอนนี้เรา แปด Enforce อยู่ การต่อสู้ด้วยนะครับผมเขามีอาวูด้วยนะครับผมกับ Mordekaiser สุดตึงของเขาแล้วจังหวะนี้ Ambessa ก็ยิงเข้าไปใช้กับเพื่อนร่วมทีมก่อนเลยผมยิงผลไปยาวๆแล้วอาวูเขาผลก็หน้ามาแล้วเจสกระโดดยิงมาพร้อมเรียบร้อยผมหายไปสามทีเดียวแต่ตอนนี้อาวูเขายังคงอยู่แล้วอาวูเราเรียบร้อยครับผมแล้วได้เล่นลงไปหนึ่งทีแล้วเจสโอ้เรียบร้อยผมหายไปสนาม Enforce แปดไฟเราลุกแล้วแล้วตอนนี้เหลือ player rank Mas อีกห้าคนที่กำลังจะโดนกายหงิดจับกลุ่มด้วย Enforce สิบ นี่นะครับผมถ้าเกิดเราครบสิบตัวเมื่อไหร่เราจะประกาศจับนะครับทุกคนยึด item โคตรโกงผมอยากให้เห็นมากๆ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ up level ให้เลเวลสิบเพื่อลงตัว Enforce ให้ครบอย่างเดียว ซึ่งจากรูปเกมตอนนั้นคิดไว้แล้วว่าทำได้แน่ และอัดจอทันทีที่มีตรา Enforce สาม อัน จริงๆ ตอนนี้ผมเล่น comp อื่นนะ แต่ผมได้ตาหลิว และ phase สี่ดันได้ตา Enforce ก็เลย flex ย้ายมาเล่น Enforce เต็มรูปแบบเพื่อลุ้นทำสิบ Enforce เลย ตอนนี้ยังแปด Enforce อยู่ เอาละครับผมมอร์ดิไคเซอร์ยืนรับตีนอยู่ด้านหน้าเป็นแนวหน้าแล้วชาร์จด้วยตำรวจแต่ว่าทันอยู่ครับผมดูเรื่องกันสำหรับมอร์ดิไคเซอร์แล้วก็ทุบหัวแบะนี่ครับผมจาก Conqueror สู่ Enforce ครับผมมอร์ดิไคเซอร์ทุบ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 แบะนี่ก็ทุบตัวตุ่นทุบเละหมดเลยระหว่างหวังจะมาลงเจของเราแต่ว่าติดไวเฮลตี้ไม่ใช่ไวเฮลตี้แต่เป็นทวิตไฟครับผมเรียบร้อยเราไปที่เราสำหรับไวของข่าวเก็บตังค์ขึ้นเพื่อสิบครับแต่ดันเกิดเหตุการณ์มีคาดฝันขึ้นชวบเกมช่วยครับผมตะหลิวคู่เพิ่มช่องลงตัวได้เพราะที่ไม่ต้อง up level ผมก็วิ่งใส่เคทลินอย่างไม่รอช้าสิครับ และการที่ได้เคทลินมา ส่งผลให้เรากลายเป็นเก้า Enforce ทันทีครับผมเรียบร้อย และตอนนี้ผมต้องรีหาสิ่งที่เรียกว่าคามิลเป็น Enforce ตัวสุดท้ายที่เราตามหา แต่ไม่เจอไม่เจอไม่เจอเลยหรือว่าสิบ Enforce เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้อยู่แล้วถึงมาอัดคลิปและภาคครับตอนนี้ต้องหาคามิลตัวเดียวเท่านั้น แล้วเราเจอกับเคมบารอนแคทเอาเราจะไหวหรือเปล่าเอากูเจอแล้วคามิลกูอยู่ไหน อยู่กับไอ้ฟุกคามิลสามดาวครับแชทเอาคืนมา มึงต้องตายเพื่อเอาคามิลมาให้กูหล่นไปซะคามิลนี่ครับขนาดจะไม่ทันสิบ Enforce เราก็ไหวกับเคมบารอนแคทเอาจริงๆต่อให้เกมไม่ช่วยพี่ก็ทำได้สิบ Enforce น่ะแต่ตอนนี้เราต้องส่งไอ้ฟุกไปเกิดเพื่อรีหาคามิลครับตอนนั้นผมกำลังลังเลครับว่ากูรีดีเปล่าวะแต่ผมคิดว่ากูรีดีกว่า ถึงมันจะสามดาวตัวก็ยังเหลือหลายตัวอยู่เพราะไม่แค่ตัวสองบาท แต่เหมือนจะตัดสินใจผิดไม่เจอเลย สรุปแล้วเราต้องส่งมันไปเกิดก่อนเท่านั้นสินะไอ้ฟุกเริ่มแล้วครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้โฟกัสทีมตัวเองเท่าไหร่ผมไปโฟกัสไอ้ฟุกครับผมแล้วก็แช่งให้มันตายตายซะไอ้ฟุกไอ้ฟุกตาย ไอ้ฟุกมาดูว่าตัวเองแป๊บ โอเคบ้านเราก็ไหวครับแม้จะเป็นเก้า Enforce เจสเอาให้กระโดดยิงไว้ก็เอาให้เหมือนกันปล่อยรัวแทงให้กับเจส combo เจสไว นึกว่าในอาเคนแล้วตอนนี้ไอ้ฟุกยังไม่แตกว่ะแชทตัดสินใจถือเงินสี่สิบบาทนะครับไม่รีรอไอ้ฟุกตาย แล้วก็เจอไอ้ฟุกพอดีมึงตายเอาคามิวมาให้กู ตายไซเวนตายคามิวอะตายไปก่อนเลยกระโดดเตะไปได้เบลลี่เหรอเจอบนกระเซอร์กูทุบเขาที่หน้าเละครับผมเรียบร้อยเจ๊กระโดดต่อยครับผมตัวโคแล้วมันทุบตอนนี้ไปตัวตัวครับผมแล้วเจ๊จะอยู่อยู่เรียบร้อยครับผมไอ้ฟุก ตาย ถึงเวลาหาคามิวเพื่อทำสิบ Enforce ถึงเวลาหรือยังครับนั่นไงล่ะพอมึงแตกผมมาแล้วครับผมคามิวแบบไม่ต้องรีหา แล้วมาแล้วสิบ Enforce เอาไปเลยเมลยินดีรับจากประธานสภาสู่ Enforce จงมาอยู่ใต้การบัญชาของแคทเธอรีนหัวหน้า Enforce เสียเลยดิอุ้ยอุ้ยผมโดนติ๊กไอ้เฟิร์สติ๊กผมอ๋อเฟิร์สแม้จะแตกแล้วแต่เขายังไม่ออกเกมนะครับสงสัยรอดูสิบ Enforce มาแล้วผมสิบ Enforce ไอเทมไม่แล้วนี่มันเป็นของฉันได้หมดเรานะเพื่อนสังเกตไอเทมศัตรูจะหายหมดเลยครับผมทุกคนหนีไปอุ้ยห้องนี้มีคนไม่ออกเยอะมากทุกคนรอดูสิบ Enforce กันอย่างเยอะครับผมแล้วมาแล้วผมไอเทมโดนยึดหมดศัตรูฝั่งตรงข้ามเดิมมิชบอกไอเทมกูหายไปไหนอยู่กับกูยังไงล่ะตายไปซะเรียบร้อย <laughs> ขออนุญาต ไม่ reroll แล้วนะครับเพราะสิบ Enforce คงไม่มีอะไรเอาพี่ลงแล้ว ว้าวกุนซูสวยดีนี่ขออนุญาตยึดคามิวหนึ่งดาวแต่เขาหน้าเราที่สามดาวแล้วยึดเอาโล่เป็นของตัวเองยึดของกลางไปที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาบอกลากันได้เจ๊กระโดดยิงไปครับผมและมอร์นิไคเซอร์ชาร์จบอลทุบ ทุบแล้วที่ได้ไปตัวเดียวแล้วก็ทุบแตก โคตรโกงทุกคนสิบ Enforce ไม่มีทรงสู้ได้เลยแต่มันก็ทำยากมากๆและชัยชนะก็เป็นของกายหงิดเพนกวินดาบไม้สุดตึงใน rank Master แล้วก็ได้ achievement ไอเทมไปแล้วมันเป็นของฉันให้หมด มีประชากรในเกมแค่ ศูนย์จุดสองเก้า เท่านั้นที่สามารถทำสิบ Enforce ใน rank และชนะได้ ผมคือเด็กผู้ถูกเลือก ก็เล่นแค่แปดสิบสองตาทำสิบ Enforce ได้แล้วอะครับ แถม rank Master ด้วย อืม ไม่อยากจะ act แล้วต่อไป Conqueror เก้า และ rank เราเริ่มสูงแล้วก็จะเป็น Master แถวแถวหน้าหน่อยนะครับผม นี่พวก Mas หนึ่งเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มี Grand Master ด้วย เตรียมพบเจอกับ Conqueror เก้า ตอนแรกก็ไม่มีทรงที่จะไป Conqueror เลยนะครับ ไม่มีสักตัวเดียว แต่ไปได้ไงรับชมกันครับผมเพื่อนๆ อุ้ยแต่ Conqueror Emblem มันมา และผมดันหยิบได้ตะหลิว ถ้าอย่างนั้น มันคงถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะไป Conqueror เก้า ตะหลิวสามารถทำตรา Conqueror ได้ครับ และเราก็มีตรา Conqueror อีกอันจาก rune ตอนนั้นผมเลยคิดว่าเราจะไป Conqueror เก้า อย่างไม่สนใจใยดี Conqueror เก้าใจคล้ายกับสิบ Enforce ครับ ต้องมีตราถึง สาม ตาเป็นสิ่งที่ทำยากทั้งคู่ Conqueror เป็น comp ที่ต้องเล่นให้ชนะเพื่อเก็บ stack ตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งพอเวลา stack ครบเนี่ยเราจะสามารถเปิดหีบสมบัติหีบสงครามเพื่อรับรางวัลได้ แต่ดูครับพอเราฆ่าฝั่งตรงข้าม เราก็ได้แค่หนึ่ง stack ต่อหนึ่งศพแต่เมื่อไหร่ที่ มันเป็น Conqueror เก้านั่นแหละ มันจะได้ ยี่สิบ stack ต่อ หนึ่งศพ Conqueror สี่ ได้ สาม stack Con หก หก stack Con เก้า ข้ามมา ยี่สิบ stack เลย จะทำให้ของรางวัลที่เราได้จากไอ้ธงแดงๆเนี่ยเวอร์มากๆ จุ๊มะ ใช่ครับเพื่อนๆ ผมจะได้สิ่งที่เรียกว่าสเวนมากๆ ของก็ดี ตัวก็ดี แต่เหมือนว่าผมจะได้ ได้ ได้ก็นะไอ้เซรามูนมันแย่งผมแชท
ฉันเซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์
ไม่เป็นไรครับ เราเอาเร็วมาแทนครับผม เร็วก็เป็น Conqueror เหมือนกัน แต่ว่าอีกาสเวนดีกว่าเยอะ อ้าวแต่เกมบอกว่าพี่มีขายในร้านช้าก็ไม่รอช้าที่จะซื้อเลยจ้า Con สามแล้วครับ ผมอัพเวล และผมลงดาวเวนเพื่อเป็น Con สี่ทันที แต่เหมือนว่าเราจะเจอคนที่เล่น Conqueror เหมือนเราครับผม แต่อีกฝั่งพระเจ้ารักมากกว่า เขามีตัวสองดาวเยอะกว่าครับผม เหมือนโชคจะไม่เข้าข้างเราเท่าไหร่ เราแพ้ Conqueror เริ่มมาได้ไม่ดีครับ มีคนเล่น comp เหมือนกัน และเราแพ้อีกฝั่งสามสิบสี่ stack แล้ว แต่เรามีเพียงแค่สิบสองพอข้ามไม่ได้สักตัวเลยเฮีย โอ้โห อัพเรนาต้าขึ้นสองดาว และลอลิสขึ้นสองดาว เอามาแบกก่อน ตอนนี้เราต้องเล่นให้ชนะให้ได้ เพื่อเอา stack ใส่ตรา Conqueror ให้กับเรนาต้าครับ ตอนนี้ผมจะให้เรนาต้ามาช่วยแบกนะครับผม พอใส่ตรา Conqueror แล้วเป็นเผ่า Conqueror ทำให้ตีเวทแรงขึ้นนะครับ ตามหีบสมบัติที่เราเปิด อือหือ เหมือนว่า เหมือนว่าจะทรงไม่ดีเหมือนเดิม แต่ว่าเรนาต้าสู้มืออยู่ เฮ้ยกลางโลกสวย หรือว่า หรือว่า หรือว่าเราจะไหว เรนาต้า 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 อีกที ปาโล มาเต็ม เรียบร้อยครับ ปาโลไปแล้ว แอะ ตอนนี้ผมเริ่มเศร้า เพราะของมันแบบ อ่า มีแต่ของแท้ง ไม่มีของตีเลย ผมจึงตัดสินใจ สุ่ม item ใหม่หมดเลยครับ โอ้โห และ item ทองที่ได้มาเป็นหมวกเวท ก็ให้เรนาต้าแบกไปก่อนเลยละกัน เฮ้ยกูแตก เรนาต้าช่วยกูด้วย แบกกูที เฮ้ยกูแตก ถ้าเริ่มมาแพ้รอบนี้คือทรงไม่ดีนะครับแชทสเวนสเวนรอบนี้กูต้องได้ เฮ้ยสวย เฮ้ยกูยังแตกอยู่ดี สุ่มได้ดาบมาแล้วถือเวลาทำตราคอนอีกตา เรียบร้อยเรามีสองตราแล้วครับตอนนี้ กูแตกอยู่ดีเฮ้ยชิบหายแพ้รัวๆอย่างนี้ อัพเวล โมโห เพื่อขึ้นเป็นหก Conqueror พี่มาละน้องหก Conqueror ตึงๆ ตอนนี้ผมให้เรนาต้าแบกครับผม เรนาต้าคือของครบเลย เลนาต้าใน top Conqueror แล้วไหวสักทีครับตอนนี้เราได้เริ่มเก็บ stack แล้วเลนาต้าเอาให้แทงหนาพอที่ให้เลนาต้าจ่าย skill จ่ายโล่รัวๆเรียบร้อยครับตูมเก้าสิบสาม stack ทับร้อยแล้วนี่ครับพอมีออร่าแห่งความมืดโผล่ขึ้นมาแบบนี้เท่ากับว่าหีบสมบัติกำลังจะเปิดครับเรียบร้อยครับหีบสงครามให้ของเรามาแล้วก็ฉันมาแดงๆอโจแอฟได้กาเรนขายแม่ง เอาวะเอาวะ ทรงเริ่มดี ทรงเริ่มดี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 ก็แล้วโอ้โหแทบไม่ได้ stack เลยแต่ยังดีครบร้อยได้เปิดอีกหีบหนึ่งเลือดเหลือห้าสองแล้วครับปีบอปีบอเลือก rune มาเลย rune นี้เมื่อเผ่า Conqueror ด้วยการถูกสังหารเราจะเก่งขึ้นแก้แค้นกับเพื่อนร่วมเผ่าที่ตายไปและสเวนเราสองดาวแล้วครับผมผมตัดสินใจที่จะ up level แปดแล้ว reroll หาแอมเบซ่ามาช่วยแบกด่วนๆด่วนๆเลยสเวนเอามาเสวิกาเอาลงไปก่อนช่วยกูแบกด้วยเฮ้ยแต่เหมือนว่าเหมือนว่ารอบนี้รอบนี้ เรียบร้อยไม่ไหวอยู่ดีชิบหายเลือดเหลือสี่สามที่หนึ่งเลือดแม่งยังไม่ลดเลยตอนนั้นผมใจไม่ดีละแต่ยังสู้แล้วแอมเบซ่ามาแล้ว นี่คอนเจ็ดเลยป้ามหาภัยช่วยกูด้วย
อุโมงค์ในดวงตา ลาวาในสายเลือด เงามืดในจิตใจ
ผมรีต่อผมรีต่อเพื่อที่จะหาแอมเบซ่าสองดาวและพวกดาวเวดดาวเวมันจะไม่ส่งดาวอยู่เลยมันยังดาวเดียวอยู่เลยเชดช่วยกูด้วยเลอบองหมดตูดครับไม่ได้เลยเลยเฮ้ยกูชนะแล้วเย้โอ้โหแล้ว stack ขึ้นเยอะมากเรากำลังจะเปิดหีบอีกรอบนึงครับ กูอยากได้บ้าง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 มาดิไกเซอร์มาดิมาดิมาดิ โอ้โห มาดิไกเซอร์มาดิไกเซอร์มาดิไกเซอร์มาดิมาดิ จะรู้เรื่อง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  และมอร์ดิไคเซอร์กูมาแล้วตอนนี้ผมขาดแค่ตราอีกแค่ตราเดียวและเลเวลเก้าเราก็จะเป็น Con เก้าเพื่อพลิกเกมแม่งมีแต่ของเวท มอร์ดิไคเซอร์ ช่วยด้วยสถานการณ์นี้เออบอดี้ไคเซอร์โดนวายกแล้วไม่ทันได้ฉากนะผมเรียบร้อยบอดี้ไคเซอร์กูแตกเออแต่ stack สองร้อยแล้วเราก็เลยได้เปิดหีบสงครามหีบสงครามเฮ้ย กูแตก ปีบอปีบอปีบอฮันนิบาลเลือดอีกร้อยอยู่เลยผมเลยยี่สิบเก้าเอาละถึงเวลาพลิกเกม phase วิวัฒนาการ last chance โคตรดีครับอันนี้แต่ขอเปิดหีบสงครามโอ้ยได้เจได้เจอุ้ยอันนี้ดีจัดครับทุกคนแต่ผมทิ้งไปเลยครับ last chance ผมมุ่งเลยเงินทั้งหมดที่ผมมีผมจะตามหา calling card เพื่อที่จะลุ้นตรา Conqueror ผมไม่สนใจผมไม่สนใจสิบห้าบาทสุดท้ายสี่ สาม calling มาแล้วครับผมได้รับ emblem หนึ่งชิ้นแบบสุ่มครับมาแล้วมอร์ดิไคเซอร์ จงออกกันแล้ว Conqueror ทุกคนตรา Conqueror แบบนี้เรา Con เก้าแล้วแค่เราต้องขึ้นเลเวลเก้าให้ได้ก่อนที่เราจะตายนี่ยัดของให้มอร์ดิไคเซอร์เลยหมดประโยชน์แล้วเลยนะต้าขอบคุณมากที่ผ่านมามอร์ดิไคเซอร์เราฟูจัดเจลงมาช่วยหน่อยลงเจเพื่อให้กลายเป็นสามฟอร์มสวอปเปอร์ไข่แมงมุมอีกตัวเดียวเรากลายเป็นสี่ฟอร์มยัดของให้เจเจจากสมาชิกสภากลายเป็นหน่วย Conqueror แล้วนะครับผมผู้พิชิตเจกระโดดตูมตามเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้มีโซครับมอร์ดิไคเซอร์กูได้ทุบครับเพราะมีของแล้วครับผมเจกระโดดยิงมอร์ดิไคเซอร์ทุบเจยิงมอร์ดิไคเซอร์ทุบอาจจะกูแตกอยู่ดีไอเฮเราแพ้ไอ้ Conqueror คนนี้อีกแล้วแล้วมันมี stack เยอะกว่าเราครับแต่เราก็จะเป็น Con เก้าเรากลับมาได้เราจะ up level ทันทีครับผมเพื่อขึ้นเลเวลเก้า เก้าแล้วครับผมมาแล้วเรียบร้อยครับ Conqueror เก้า เอาแล้วครับผมคุณผู้ชมเอาแล้วแล้ว Con เก้าสีรุ้งสวยๆแบบเอฟสิบ <laughs> ตอนนี้เราจะได้ stack ยี่สิบ stack ต่อการฆ่าศัตรูหนึ่งตัวเลยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับตอนนี้กายหงิดทำการแบ่งของกันไปครับผมช่วยกูแบ่งด้วยเอมเบซ่าเอาของไปเลยมาแล้ว Con เก้าของเรา Con เก้าของเรา Con เก้า Con เก้าดูครับตอนที่เราฆ่าได้ stack เราจะขึ้นเยอะมากมาโอ้โห stack ขึ้น stack ขึ้นไอ้บอลไคเซอร์กูแตกเอาเอาเอาทรงไม่ดีทรงไม่ดีเจนกระโดดเจนช่วยกูด้วยเจนโอ้โหดู stack ขึ้นครับผมตัวละยี่สิบตัวละยี่สิบแตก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 ไม่ได้หมายแถวนี้ครับผมเลือดเลยสองเลือดเลยสองเลือดเลยสอง เลือดเลยสองเลือดเลยสองกูจะเราดับฝันหรือว่ากูจะ Con เก้าแล้วแพ้ไปเช็ดเช็ดไปนะและ stack ไม่เต็มด้วยอดเปิดหีบครับขาดแค่ห้าเองอดเปิดหีบสงครามเออกูแพ้ไม่ได้แล้วนะกูแพ้ไม่ได้แล้วต้องรีหาตัวมาช่วยแบกเซวิกามาก่อนมาก่อนเซวิกาไม่มีตัวเลยรีไม่เจอเลยเลยเจน เอ้ยแต่แมงมุมเอาแมงมุมมาครับผมลงแมงมุมเพื่อขึ้นสี่ฟอร์มสวอปเปอร์ตอนนี้เรากลายเป็นสี่ฟอร์มและ Conqueror เก้าตอนนี้แพ้ไม่ได้ถ้าแพ้ทุกอย่างที่ทำมาจะจบสิ้นลุย เฮ้ยแล้วเราเจอคู่อริเรา Conqueror ที่แข่งกับเรามาแล้วนะต้น Conqueror เท่าไหร่วะเองอะ Conqueror หกปะทะ Conqueror เก้า Conqueror เก้าเก้าชนะอยู่แล้วป่ะมอร์เกเซอร์ชาร์จทุบอุ้ยทุบทุบโอ้โห stack ขึ้นไปคอแล้วไปแค่แล้วไปทุบเสาเจนแล้วก็ตามมาทุบต่อครับผมทุบไอ้เจนหัวแตกไป เอาละครับผมห้าร้อย stack แล้วถึงเวลาแซงครับ stack เรากลับมาแซงด้วย Con เก้ามันเก็บ stack ได้ไวกว่าเขาสามเท่ากว่าเราได้เปรียบชิวๆเอาล่ะหีบสงคราม stack ห้าร้อยให้ของเรามาสามชิ้น ได้ไรได้ไรพันกวินสไลด์ช่วยเก็บครับผมได้ถุงมือติ๊บโกบสุ่มของแล้วก็ได้มาซาห้าบาทสองดาวกับ item หนึ่งชิ้น item เอาอะไรดีเอาอะไรดี ฮึบเอาดาบคีมาให้เจเจช่วยกูด้วยถ้ากูแตะตอนนี้ทุกอย่างที่กูทำมาจะจบหรือว่า Conqueror เก้าแล้วจะแพ้ไปไม่นะไม่นะเจกระโดดอะปิ้วแล้วบริเซอร์ชาร์จทุบโอ้โหโคตรแรงแล้ว stack stack อุ้ย stack stack อุ้ยอุ้ยเจ็ดร้อยแล้วเจ็ดร้อยแล้วโอ้ ไอ้ห่วยมากเจ็ดร้อยแล้วเพื่อน โอ้โห เจ็ดร้อยแปดสิบห้าแล้ว แบบนี้เราจะได้ของทุกตาเลยอะดิเราจะได้เปิดหีบสงครามทุกรอบเลยทุกคนอยากได้ถุงมือครับผม ตอนนี้ผมทำยังไงก็ได้ผมต้องชนะตอนนี้เท่านั้นชนะไปเรื่อยๆเพื่อเอา stack Conqueror เก้า มาแล้วและหีบสงครามแจกของให้ผมแล้วครับไปเก็บเลยโอ้โหได้ของ support แล้วก็ของ artifact หนึ่งชิ้นดีหาตัวก่อน
Every web
แมงมุมสองดาวแล้วครับ
a masterpiece.
วิกเตอร์อุ้ยสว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 ยเอาของ sup ก่อน นี่เอาชิ้นนี้เพิ่มเกราะใส่ให้ดาเวน buff ให้กับบอดี้ไคเซอร์และป้าและแมงมุมเพิ่มเกราะให้พวกเขาด้วย item support ตึงๆและตอนนี้เอา item artifact เลือกของเวทครับแต่ยังไม่ใช้รอให้สเวน turn หน้าแต่หนูมันเก่งมากคอมพิวเตอร์ตัวไหนคนน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว โอ้โหเกือบนะเนี่ยเกือบนะเนี่ยได้ตื่นเต้นอยู่โอเคดีนะที่สเวนกับเจสเราล้วงหลังให้แล้วตีแถวหน้าทะลุไปถึงแถวหลังแล้วเปิดหีบเปิดหีบขออนุญาตซื้อวิกเตอร์และหีบรอบนี้โอ้โหให้ของดีมากให้เงินกับตะหลิวคู่เรียบร้อยครับผมแบบนี้พี่ลงวิกเตอร์ได้แล้วแล้วก็ให้โล่ artifact อีกทุกคนยิ่ง stack ยิ่งสูงของที่มันให้ยิ่งโกงอ้าวเลชิปได้ข่าวไฟลุกถึงเวลาที่โดน Conqueror เก้าดับฝันแล้วล่ะ <laughs> แอมเบซ่าเราเข้าไปล้วงแถวหลังก่อนเลยครับผมตีคอปเตอร์ครับผมคอกี้คอกี้เรเบซ่าหัวรัวๆแล้วเจกระโดดยิงครับผมคอกี้ยังคงโดนเอมเบซ่าหัวอยู่ในวิกเตอร์ยังรอแตกพี่มาละน้องและ stack หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอันนี้หีบสงคราม stack พันจะให้อะไรมันต้องให้ของเทพมากๆแน่เลย มาแล้วมาแล้วให้ชิ้นเดียวเองเหรอชิ้นเดียวแสดงว่าต้องแต่โอ้โหให้เงินเป็นล้านไอ้เทสบอลอีกสามชิ้นผมได้ไอติมธงตีไว้แล้วก็ของสร้างโล่มาใส่ให้ตัวกากๆเลยครับเพื่อ buff อันนี้ให้แกงแพงครับจะได้ buff ให้เจสกับสเวนตีไวๆเติม mana ให้ด้วยอะมอร์เดไคเซอร์เมื่อไหร่ผมจะสองดาวเนี่ยมอร์เดไคเซอร์อุ้ยป้าป้าจะสามดาวแล้วนะมอร์เดไคเซอร์เลยไม่สองดาวเลยอุ้ยเจสมาเจสเจส เก็บเจสไว้ตัวหนึ่งแล้วลุยกันต่อครับดู stack เพื่อนๆได้พันสองแล้วได้ของพันสองแล้ว เฮ้ยวิกเตอร์ยกโอ้โหพันสี่ร้อยยี่สิบห้าแล้วไหลๆเลยตอนนี้หีบพันสองให้อะไรกับเราปึ๊บ โอ้โห อันนี้ต้องเวอร์มากครับ stack พันสองเก็บปึ๊บโอ้โหเงินเป็นล้านอีกแล้วแล้วก็ item ทองเกาะม่วงหรือที่เรียกว่าเคียวใน ROV ใส่เอมเบซ่าแบบสุดเลยแล้วก็ได้ item artifact อีกชิ้นหนึ่งตอนนี้ของเยอะจนแบบกูเอาอะไรบ้างดีเนี่ยเอาดาบบิงมาเลยครับผมมาแล้วกรงเล็บบิงใส่เอมเบซ่าเลยโอ้โหเอมเบซ่าล้วงเขาบิงก็ไปล้วงหนูครับผมเรียบร้อยครับผมสวิตแตกครับผมแล้วคอกี้ที่ใส่ตาเอ็กซ์เพริเมนต์ที่บอกจะแยกร่างมาแต่ไม่ได้แยกกันตัวแตกไปเสียก่อนครับผมโอ้โหเฮ้เลย stack พันเรามาแล้วครับผมคีสวัสดิ์พันห้าให้อะไรกูพันห้า รีหารีหามอร์เดเซอร์สองดาวโอ้โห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 แอมเบซ่าสามดาวแล้วมอร์เดไคเซอร์ยังไม่สองดาววิกเตอร์มาอีกตัวหรือว่าจะทำวิกเตอร์สองดาวดี แต่มอร์เดไคเซอร์มึงมาได้แล้วน้องหีบพันห้าเรามันไม่ยอมเปิดเว้ยทุกคน มันค้างหีบมันไม่ยอมเปิดทุกคน มันไปต่อเลย มันไม่เปิดพันห้าให้ผม คืออะไร เกม โอ้โหโอ้โห อีกฝั่งไม่มีทรงเลยเจอคอนเก้าไปพันเก้าแล้วครับ stack เรา เรียบร้อยครับฮันนิบาลจากอันดับหนึ่งไฟลุกเลือดร้อย แตกสามครับผม เหลือเลชิปเพียงคนเดียวเท่านั้น เลชิปจะแก้เกมอย่างไรดี กับ Conqueror เก้า เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมงงมาก มันไม่ยอมเปิดเว้ยทุกคน เหมือนมันตันแค่พันห้านะ งั้นเราก็ถึงเวลาปิดฉาก แสดงว่ามันตันแค่พันสองอะทุกคน เปิดพันสองปุ๊บพันห้าน่าจะ bug ครับพันห้าหีบพันห้าเปิดไม่ออก อือหือเกมอ่ะ อีกฝั่งยอมแพ้ยกธงขาว ชนะไป กายหงิด Channel ที่หนึ่งสุ่มพลิกสถานการณ์ก็ขึ้น Master หนึ่งพอดีนะครับสำหรับคอนเก้าตานี้ของกายหงิด Channel ชวง สามร้อยสิบสองแต้มครับ ด้วย Conqueror เก้าตึงๆเก่าๆนี่คอนเก้าออกไปรับตาก่อนเลย อ้าว ไม่ได้ครับ ผมไม่ได้ achievement มี achievement สิบ Enforce สิบ level แต่ Conqueror ไม่ได้ทุกคน เปลี่ยนเกียรติแห่งชัยชนะให้กลายเป็นแสงสว่าง โหมดจัดอันดับ Into the Arcane เปิดใช้งานคุณสมบัติ Conqueror เก้า และเปิดหีบสงคราม สิบห้า ชิ้น อันนี้น่าจะเกม bug ว่ะทุกคน คือผมทำครบทุกอย่าง สิ่งที่ไม่ครบคือเปิดหีบสงคราม สิบห้า หีบ ซึ่งไอหีบที่ สิบห้า มันคือตอนพันห้าเว้ยทุกคน แต่มันแบบมันอัดแน่นจนพันเก้าแต่มันไม่ยอมให้กูเปิดสักที เกม เกม bug แก้ bug ด้วยเมย์บ้างครับทุกคนกับ Enforce สิบ Conqueror เก้า เพื่อนๆว่าอันไหนตึงกว่ากัน แต่ถ้าเอามาสู้กันเนี่ย ยังไง Enforce สิบ ก็ต้องชนะ Conqueror เก้า อยู่แล้ว เพราะ Conqueror เก้า ถึงมันจะแจกของเยอะแค่ไหน สุดท้ายมันก็โดน Enforce ตำรวจยึดของอยู่เด แต่ก็ไม่แน่ เพราะ Conqueror เก้า มันให้ตัวเยอะ เงินเยอะตะหลิวอีก มันอาจจะเยอะพอที่เราจะทำตัว ห้า บาท สาม ดาว และมาเก็บ Enforce สิบ ก็เป็นได้ได้เหมือนกัน เพื่อนๆว่า สองคอมเนี้ยอันไหนตึงกว่ากันครับ แต่ไม่ว่าไหนจะตึงกว่าพี่สกายกิจก็ทำได้ใน rank Master อยู่ละ ฝากส่งคลิปนี้ไปให้เจราวดูด้วยครับว่าพี่ทำแบบผมได้อะป่ะ กดไลค์นะครับทุกคนขอบคุณครับ